เหตุใดว้ายังเงียบไม่มีท่าทีต่อรัฐประหาร ของเมียนมาเป็นเพราะเป่าหยัวเชียงเพิ่งกลับจากประเทศจีน อ้างอิงจากเดอะคาชินพอร์ตวันที่ 30 มีนา 2564 เผยเหตุที่กองทัพว้าไม่มีท่าทีใดๆต่อการรัฐประหารของกองทัพเมียนมาเพราะเป่าหยัวเชียงผบ. UWSA ไปอยู่ที่จีนตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว เพื่อรักษาสุขภาพเพิ่งกลับมาถึงปางซางไม่กี่วันเหตุที่ไปรักษาตัวใช้เวลา 3 เดือนที่ประเทศจีนป่วยเป็นอะไรไม่ทราบเดอะคาชินพอร์ตเคยเผยออกมาเรื่องประชาคมหรือสมาคมว้า 10 กลุ่มในพม่ารวมตัวกันส่งจดหมายเปิดผนึกถึงเป่าโหยเชียงในวันที่ 25 มกราคม 2564 เนื้อหาที่เรียกร้องเนื้อหาก็คือเรียกร้องให้กองทัพว้าออกมาปกป้องชนชาติว้าและชาติพันธุ์อื่นอย่านิ่งเฉยต่อการรัฐประหารของกองทัพเมียนมาและขอให้ออกมาแสดงจุดยืนว่าคิดอย่างไรกับรัฐประหารอย่างไรก็ตามผู้สันทัดกรณีกองทัพว้าหรือเรื่องว้าระบุว่าสหรัฐว้าไม่จำเป็นต้องออกมาแสดงท่าทีใดๆต่อการรัฐประหารของ สหภาพเมียนมาเพราะสหรัฐว้าได้การปกครองตนเองแบบเอกเทศไม่ได้ขึ้นตรงต่อรัฐบาลพม่าหรือกองทัพพม่าอยู่แล้วนับตั้งแต่กองทัพสหรัฐว้าเซ็นสัญญาหยุดยิง และสันติภาพของต่อรัฐบาลสหภาพเมียนมาปี 2532 ตั้งแต่วันนั้นมากองทัพว้าได้สิทธิ กรณีพิเศษปกครองพื้นที่แบบพิเศษหมายเลข 2 แบบอิสระ มาโดยตลอดโดยที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้หรือคนไทยใหญ่รู้น้อยมากความรู้สาระที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ไปวิเคราะห์ตรวจสอบในว้าว่าเขาเป็นอย่างไรหน่วยงานของทหารหรือตำรวจพม่าอันนี้เป็นความรู้นะไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงหรือก้าวก่ายใดๆการติดต่อระหว่างสหรัฐว้ากับเมียนมาหรือพม่า จะใช้เป็นลักษณะคล้ายรูปแบบทางการทูตระหว่างประเทศแม้ว่าตามรัฐธรรมนูญปี 2008 กำหนดให้สหรัฐว้าเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพเมียนมาด้วยก็ตามพิเศษหมายเลข 2 สหรัฐว้าตั้งอยู่ติดกับชายแดนจีนและรัฐฉานไทยใหญ่ติดจีนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสารวินตรงข้ามเขตปกครองตนเองชาติไตลาหูและว้าเมืองเหลียนจังหวัดฝูเอื้อมณฑลยูนานเพจว้าเนชั่นโซไซตี้เลปเพอร์ตี้คนนาว่า ที่สหรัฐว้าหรือว้าที่ปางซางนะมีคนติดโควิด -19 ประมาณ160 กว่าคน และทางการจีนได้ช่วยเหลือนำเครื่องไม้เครื่องมือมามูลค่า 3,140,000 ล้านบาทนะจนสามารถรักษาหายเป็นปกติใช้ชีวิตอย่างสุขสบายจนบัดนี้ เพจเดียวกันยังได้โพสต์ภาพกราฟิกเป็นรูปมือที่แสดงสัญลักษณ์มีธงชาติจีนกับว้านะกำลังจับมือกันเขียนคำว่าขอบคุณวัคซีนและคณะแพทย์จากจีนที่ได้ร่วมเดินทางมาช่วยเหลือขอบคุณจีนที่สนับสนุนว้ามาทุกเรื่องรวมทั้งโรคโควิดนี่คือความคืบหน้าและความรู้ว่าว้าเป็นเอกเทศไม่ขึ้นตรงกับพม่าจึงไม่จำเป็นต้องออกมาแสดงใดๆต่อการรัฐประหารในพม่าเวลานี้ขอบพระคุณสำนักข่าวอาเซียนหากชอบหากใช่ช่วยติดตามส่งแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ